อากาศร้อนมากโชคดีที่ยังไม่มี ลายแดง <laughs> อยู่ติดปลายยางแต่ยังไม่มีลายแดงครับ ถ้ามีลายแดงวันนี้เหมือนจะเพิ่มงานอีกครับโอ้ย สองจุดสอง อุณหภูมิ สามสิบหกจุดหก ความชื้น ห้าสิบสี่ เทนซิโอ สี่สิบ เซนอยู่ที่ลบสิบเจ็ดยังดีอยู่ครับ โอ้ยค่าแสงพัน <laughs> สามร้อยกว่า น้ำได้ไป สามจุดห้า มิล
อืมฝนตกอะไร
ใช่ครับฝนตกเมื่อตอนเที่ยงครับ แต่ว่าค่า วี พี ดี ตอนนี้ สองจุดหนึ่งสี่ เอาเรื่องครับกับอุณหภูมิ สามสิบหกจุดหก กับ สามสิบเจ็ด ครับ
โอ้ครับ
ไม่รู้เขาบอกทางทางนู้นจะร้อนกว่าที่ที่พี่ไปมาพี่ดูร้อนกว่าทางนี้
นี่มันหน้าหนาวยังไงเนี่ย
หนาวยังไงเนี่ยร้อนเนี่ยนี่เราร้อนกันแบบว่าร้อนเปียกนะครับเนี่ยร้อนแบบโหร้อนอึดอัดมากเลย เนี่ยแล้วดูแล้วมัน
หนาวความความชื้นสัมพันธ์ห้าสิบสี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับเอ่อความชื้นสัมพัทธ์ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่โอ้
ไม่ ดูห้าสิบสี่มันไม่ มันไม่สอดคล้องกันเลยครับ
อุณหภูมิมันสูงไง
ใช่
พออุณหภูมิมันสูงปุ๊บความชื้นสัมพัทธ์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกร้อนกว่าปกติ
ใช่ครับทั้งที่ถ้าอุณหภูมิต่ำวันนี้ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยถือว่าโอเคนะเหมาะสมกับจังหวะมากเลยแต่อันนี้พอดู <laughs> แต่เนี้ยค่า วี พี ดี กำลังลดเรื่อยๆแล้วครับ หนึ่งจุดเก้าแปด แล้วจากที่
อย่างนี้สองจุดหนึ่งนิด
ใช่ครับ สองจุดหนึ่ง นี้อันนี้สามโมงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบห้านาที
ครับ
น่าจะเริ่มลงถึงสี่โมงน่าจะเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี้ยครับ
ครับถึงว่าต้นทุเรียนมันถึงเหมือนจะป่วยนะรู้สึกกันป่ะ
ใช่
บางบางแปลงน่ะโอ้โหมันมันทำตัวไม่ถูกเลยอะแล้วชาวสวนไปกักน้ำมันอีก
ใช่ครับ
โอ้โห กำลังเคยคิดว่าเฮ้ยฟอร์มตาดอกมาเฮ้ยกักน้ำเลยใบร่วงปรากฏว่าดอก
ดอกมันจะฝ่อใช่ฝ่อคือมีฝ่อก็แหลมไงฮะคือน้ำมากก็แหลมก็ฝ่อเพราะฉะนั้นโหกักน้ำไม่ได้เลยครับให้พอไม่คอแห้งก็ยังดีกว่าครับ <laughs> รอจังหวะเพราะว่ามันต้องรออะครับเราไปมองบางคนก็บอกว่าฟองดอกเขาเดินหนึ่งสมามะพื้นที่เขาได้ความชื้นเขานิ่งความชื้นสัมผัสเขาได้พื้นที่อับๆมีน้ำมีอะไรมันมันต่างกันนะครับ
จริงๆตอนนี้การทำสวนถ้ามีข้อมูลเลยนะพี่ว่ามีประโยชน์นะอย่างทำไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ดอกนะ เออแล้วเสียไม่ได้ดอกไม่ว่าใบเสียหมดอะ
อย่างเงี้ยข้อดีคือเรามีข้อมูลในส่วนของเราเอง
ครับ
แล้วก็เอาไปปรับใช้กับข้อมูลโดยรวมที่แต่ละ อาจารย์เขาหรือเขามีข้อมูลมาแล้วก็เอามาใช้ได้ครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีข้อมูลในสวนเราเราเอาข้อมูลของเขามาใช้เนี่ยครับมันก็ไม่สอดคล้องกันมันก็ใช้ยากครับ
ใช่
<laughs> มันก็ได้เนาะได้สำหรับพื้นที่ที่มันมันเหมาะหรือมันใกล้เคียงกับที่เขากล่าวไว้มันก็ได้ครับแต่พื้นที่แบบที่มันต่างกันสุดขั้วครับมันก็ ไปตามก็ไม่ได้อีกเพราะเราไม่มีไม่มีตัวที่จะเอาไว้ไว้ไว้คาดเดาครับ
ใช่ ตอนนี้มีคนแบบว่า ทำแบบคาดไปเองอะ แล้วมีมีปัญหา
ครับไปเองถ้ามันคาดเคลื่อนเนี่ยครับงานแก้มันเสียเวลากว่างานรอครับ
ใช่ใช่
<laughs> รอจังหวะแล้วทำรอดีกว่าครับกับ ทำไปก่อน แล้วพอมันเป็นงานแก้ปุ๊บพอเราเริ่มแก้ครับจังหวะอากาศมันไม่รอเราอะอยู่ดีมันมาตึ้มแทนที่เราจะรอแล้วก็จังหวะอากาศมาเราทำเนี่ยครับพอทุกสองสามปีนี้อากาศอะมันสั้นมากครับ
สั้นมาก
สั้นมาก
สามวันห้าวันรอบแล้วห้าวันนะ
ใช่ครับ ใช่
รอบนี้ก็สิบเก้าถึงยี่สิบห้าหกวันนะ
ใช่ครับหกวันรอบที่แล้วเขาบอกว่าคุณใครพร้อมอะไรวันที่เก้าคุณซัดเลยบางคนกว่าจะมานึกได้วันที่สิบเอ็ด
ครับ
อากาศกำลังเปลี่ยนเลยแล้ววันที่สิบเอ็ดอยู่ดีสามสิบเจ็ดองศา
จบข่าวเลยนะ
ทุกอย่างดีดปึ้งปังหมดเลยแต่พออีกวันหนึ่งกลับมาสู่ปกติเอ้า
ใช่
<laughs> บางทีคนคนขึ้นปึ้งไปเอาแหลมเรียบร้อยเลยทั้งที่แต่คนขึ้นวันที่เก้าทำไมเขาได้ฟอร์มตาดอกวันที่สิบเอ็ดเขามาเติมน้ำทิ้งเขาพอแล้ว
ครับ
<laughs> เห็นไหมฮะจังหวะนิดเดียวครับ
เพราะนั้นอย่างแค่น้อยว่ามันต้องนิ่งอยู่มาสักสามสี่วัน
ใช่ครับ
แล้วเราก็ขึ้นน้ำ
ถ้าเรารู้ว่าวันที่เก้าเนี่ยมันต้องขึ้นเพราะนั้นก่อนนั้นเราก็ทำตัวให้นิ่งก่อน
ครับ
หรือไม่ขึ้นน้ำหรือทำก็ได้หรือขึ้นน้ำไปแล้วแล้วรออีกสามสี่วันก็จะมาชนจังหวะพอดีครับ
อืมครับ
<laughs> อย่างในช่วงนี้ครับเราก็ขึ้นน้ำไปบ้างแล้วก็หาจังหวะว่าเดี๋ยวเราจะไปหยุดวันไหน
ครับ
แล้วก็จะไปจงจังหวะวันนั้นอีกกี่วันน่ะเราทนได้แค่ไหนแค่นั้นแหละครับ
เออ
ไม่ใช่อดทิ้งเจ็ดวันงั้นโอ้โห
ครับ
<laughs> พื้นที่อะไรพื้นที่ไม่ได้มันพื้นที่เจ็ดวันเขาได้ไงฮะ
เออ
ไปถึงจังหวะนั้นพอดีแต่บางพื้นที่อ่ะพอเข้าวันที่ห้าวันที่สี่อย่างเงี้ยดอกมันจะฝ่อจะแหลมหรือเปล่าต้องดูดอก real time เลยครับดอกที่ตัวเองอุตส่าห์ได้มา
ใช่
<laughs> ถ้ามันฝ่อไปมันก็เสียเลยครับฝ่อก็ใบเหลืองครับ
ครับ
ถอดเหลืองกับใบฝ่อนี่เริ่มยากเลยครับต่อให้เราจะเอาเวลาไหนครับสิบเก้าถึงยี่สิบห้า
เออ
ใช่ไหม
ใช่
จังหวะมันนิดเดียว
จังหวะมันแค่ระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้ามันแค่ประมาณเจ็ดแปดวัน
ใช่ครับ
เราแก้เกมทันไหมไม่ทัน
ไม่ทันครับ
เออ
แค่ตอนนี้เราใช้น้ำที่มีอยู่ให้ได้ให้ได้พอแต่ว่าไม่ได้ใช้มากไป
ครับ
คำว่าพอคือเราต้องสังเกตเนาะรถขนาดนี้พอไหม
เออเออเออใช่ใช่ แล้วแล้วสังเกตไงว่ามันพอใช่น้อย
ก็สังเกตที่ฟอร์มตาดอกของเราอะครับฟอร์มแขนงเราว่ารถเพนเนี่ยมันแหลมขนาดไหนอย่างผมก็มีแหลมนะ
เออ
แหลมมันแต่มันก็แหลมส่วนน้อยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้รอชุดนี้อยู่แล้วอะ
ครับ
ถ้ามันจะให้มันเป๊ะเลยมันมันก็ต้องเป็นใบที่พร้อม
ครับ
ใบดำพร้อมตันอย่างนั้นอะมันก็มันก็ได้แต่อันนี้แหมใบยังเพสลาดยังใบดาบอยู่เลยครับ
ครับ อืม